ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่นาสวยๆหนึ่งแปลงนะครับอยู่ติดกับคลองน้ำสาธารณะบริเวณนี้เลยนะครับ เป็นคลองชลประทานขนาดใหญ่ อยู่ห่างจากหมู่บ้านมาประมาณ300 เมตรแค่นั้นเองนะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส.4 จ เนื้อที่ทั้งหมด 17 ไร่ 2 งานนะครับอยู่ในเขตพื้นที่ บ้านคอนเมืองตำบลเทพาลัยอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ติดกับถนนสาธารณะนะครับเป็นถนน เลียบคันคลองชลประทานนะครับเป็นถนนหินคลุกนะครับ แปลงที่ดินของเราจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 87 เมตรนะครับ ที่ดินหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ อยู่ต่ำกว่าถนนคันคลองนะครับ ประมาณ 2 เมตรนะครับ รูปแปลงที่ดินจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ห่างจากชุมชนห่างจากเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายมาประมาณ 300 เมตรนะครับ สำหรับด้านท้ายแปลงนะครับจะอยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆกับถนนสาธารณะนะครับ ท้ายแปลงก็จะเป็นบ้านเรือนของชาวบ้านด้วยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ห่างจากถนนสี่เลนนะครับ ถนนเจนจบทิศนะครับหมายเลข207นะครับห่างมาประมาณ1 กิโลเมตร สามารถเดินทางไปยัง จังหวัดบุรีรัมย์ได้นะครับ ห่างจากวัดบ้านคอนเมืองมาครับมาประมาณ400 เมตร โรงเรียนบ้านคอนเมืองนะครับห่างจากนี้ไป 1.5 กิโลเมตรนะครับ เป็นเขตติดต่อกับอำเภอโนนแดงของจังหวัดนครราชสีมานะครับห่างจากโรงพยาบาลโนนแดงมา4 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับทางด้านท้ายแปลงนะครับทางด้านทิศเหนือนะครับบริเวณนี้ ความกว้างความยาวแต่ละด้านนะครับ ท้ายแปลงจะมีความกว้างอยู่ที่67 เมตรนะครับ แปลงที่ดินของเราจะหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ห่างจากถนนมิตรภาพนะครับบริเวณสามแยกบ้านวัดมาประมาณ8 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากเซ็นทรัลนครราชสีมานะครับ65 กิโลเมตร ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมานะครับห่างจากนี้ไป70 กิโลเมตรนะครับ บริเวณนี้สามารถมาสร้างบ้านนะครับทำเป็นไร่นาสวนผสมได้นะครับ ถัดจากแปลงที่ดินของเราไปก็จะเป็นบ้านเรือนของชาวบ้านนะครับจะเป็นบ้านสวนนะครับ หน้าแปลงที่ดินนะครับทางด้านทิศใต้นะครับจะอยู่บริเวณนี้นะครับ แปลงของเราจะไถพรวนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำ ข้าวนาปีนะครับจะมีการไถกลบตอซังนะครับ เพื่อทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับสำหรับ การทำข้าวนาปีนะครับบริเวณนี้ จะปลูกเป็นข้าวหอมมะลิ105นะครับ ด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับจะเป็น ถนนเรียบคันคลองนะครับแปลงของเราจะอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณ2 เมตรนะครับ บริเวณนี้น้ำไม่ท่วมนะครับเนื่องจากอยู่ ใกล้กับประตูระบายน้ำนะครับ สามารถระบายน้ำได้นะครับตามแนวคันคลองของชลประทานนะครับ นี่นะครับคือบริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินของเราทางด้านทิศใต้นะครับ เป็นคลองชลประทานขนาดใหญ่นะครับ ก็จะมีชาวบ้านมาปลูกผัก มาหาปูหาปลากินนะครับ ในช่วงฤดูแล้งนะครับน้ำก็จะเหลือประมาณนี้นะครับทุกปีนะครับสามารถสูบน้ำขึ้นมาใช้ ในการปลูกผักได้นะครับ สำหรับไฟฟ้านะครับที่เรามองเห็นสายไฟฟ้าจะเป็น สายไฟฟ้าของ บ้านสวนของชาวบ้านนะครับ ที่ดึงไฟฟ้ามาจากหมู่บ้านนะครับซึ่งห่างจากนี้ไป300 เมตรนะครับเป็นไฟฟ้าชั่วคราวนะครับของเราก็สามารถ ดึงไฟฟ้าเข้ามาใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถัดจากแปลงของเราไปก็จะเป็นบ้านสวนของชาวบ้านนะครับมีประมาณ 3-4 หลังนะครับ นี่นะครับคือพื้นที่บริเวณด้านหน้านะครับแปลงของเราจะมีหน้ากว้างนะครับติดกับถนนบริเวณนี้87 เมตรนะครับ แนวเขตทางด้านทิศตะวันตกนะครับ จะอยู่บริเวณแนว ต้นมะพร้าวนะครับจะเป็นแนวคันนานะครับจะมีสระน้ำ ของแปลงข้างเคียงอยู่ด้วยนะครับ ตรงไปอีกประมาณ300 เมตรนะครับก็จะถึงตัวหมู่บ้านนะครับ จะมีวัดบ้านคอนเมืองนะครับอยู่ห่างจากนี้ไป400 เมตร นี่นะครับแนวเขตทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ที่ดินของเราจะเป็นแปลงนาผืนเดียวเลยนะครับ ทั้งหมด17 ไร่ 2 งาน ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ จะลึกตามแนวคันนาไปอีกประมาณ 380 เมตรนะครับ ทางด้านนี้นะครับ จะเป็นแนวคันนาตรงเข้าไปยังด้านท้ายแปลงเลยนะครับ แปลงนี้ทางเจ้าของที่ดินตั้งราคาขายยกแปลงนะครับในราคาไร่ละ 150,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจที่ดิน ผืนใหญ่นะครับแปลงสวยๆนะครับอยู่ใกล้กับหมู่บ้านนะครับ สามารถเดินทางมาดูแปลงที่ดินแปลงนี้ได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับสามารถทักไลน์เข้ามาได้นะครับเป็นเบอร์ ID ไลน์ด้วย บริเวณด้านท้ายแปลงนะครับสามารถที่จะ ขุดสระเก็บน้ำนะครับ ในโฉนดของเราได้เลยนะครับ นำดินที่ได้นะครับจากการขุดสระนะครับมาถมไว้บริเวณด้านหน้านะครับสำหรับสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ ทำเป็นไร่นาสวนผสมเลี้ยงปลาได้นะครับเลี้ยงสัตว์ได้ ดินจะมีลักษณะเป็นดินร่วนนะครับ เหมาะแก่การทำเป็นนาข้าวหอมมะลินะครับ ดินไม่เค็มนะครับบริเวณนี้สามารถทำการเกษตรปลูกพืชผักได้ตลอดทั้งปีนะครับ นี่นะครับคือพื้นที่บริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศตะวันออกนะครับจะมีความยาวตามแนวคันนาอยู่ที่426 เมตรนะครับ จะมีบ้านสวนของชาวบ้านนะครับอยู่ถัดจากแปลงที่ดินของเราไป เล็กน้อยนะครับ ท่านใดที่ต้องการดูรายละเอียดที่ดินแต่ละแปลงนะครับสามารถกดเข้าชมรายละเอียดได้นะครับใต้คลิปทุกคลิปที่เรามีทั้งหมดนะครับ หรือสามารถเข้าไปเลือกชม ที่ดินของเราแต่ละแปลงได้นะครับในเพจขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ จะมีที่ดินมีบ้านให้ท่านผู้ชมได้เลือกชม ในหลายๆที่หลายๆแปลงนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ